เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยทั้งชาติ พระบารมีและพระปกปักรักษาราชอาณาจักรและราษฎรทุกแห่งหน
ขอน้อมเกล้าถวายพระพรให้พระองค์ท่านทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของเหล่าพสกนิกรตลอดกาลนิรันดร์เทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
เนื่องในวโรกาสมหามงคล ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงมีพระชนมายุ 7 รอบ 84 พรรษา ในวันที่ 5 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2554 นี้ ปวงชนชาวไทยต่างจัดให้มีพิธีถวายพระพรสดุดี เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ชุมชนชาวไทยในประเทศสหรัฐอเมริกาและแคนาดานั้น ก็ได้จัดงานและกิจกรรม เพื่อแสดงความจงรักภักดีถวายสักการะ เนื่องในวโรกาส 5 ธันวามหาราช ตามแต่ละชุมชนของรัฐต่างๆ เช่นกัน
ใช้ โย ใช้โย
ที่ WatThai ลอสแอนเจลิส มลรัฐแคลิฟอร์เนีย กิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ได้แก่ พิธีอุปสมบทพระ4รูป และเนคขมจารินี 50 ท่าน อีกทั้งการเปิดให้มีการตรวจสุขภาพฟรี จากแพทย์และพยาบาลจากโรงพยาบาลเซนต์วินเซนต์ มีโรงทานบริการอาหารแก่ผู้ที่มาร่วมในงาน จากนั้นรองกงสุลใหญ่มังกรปทุมแก้ว เป็นประธานเปิดงานวันพ่อแห่งชาติ มีการมอบประกาศเกียรติคุณแก่พ่อดีเด่นประจำปี การแสดงจากคณะนักเรียน และรำถวายพระพรจากแผนกนาฏศิลป์โรงเรียนพุทธศาสนา WatThai ลอสแอนเจลิส หลังจากนั้นเป็นพิธีวางพานพุ่ม ถวายสักการะจากองค์กร สมาคม และชมรมต่างๆ
ค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการของเราณ WatThai แห่งเมืองลอสแอนเจลิสนะคะ
และในค่ำวันเดียวกันนั้น
รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ
สถานกงสุลใหญ่นครลอสแอนเจลิส
ทีนี้เรา
ร่วมกับสมาคมไทยแคลิฟอร์เนียภาคใต้
พูดมาจาก ลอสแอนเจลิสนะครับ WatThai LA
สมาคมและชมรมต่างๆ จัดพิธีถวายพระพร โดยเริ่มจากการขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ จากนั้นเวลา 18:30 น.เป็นการรวมพลังชุมชนชาวไทยกว่า 400 คน นำโดยกงสุลใหญ่นครลอสแอนเจลิส ดำรงใคร่ครวญ เป็นประธานเปิดกรวย กล่าวอาศิรวาทสดุดี ร่วมจุดเทียนชัยมงคล
ได้เวียนมาบรรจบครบ
ขับร้องเพลงสดุดีมหาราชา
วาระหนึ่ง และเป็นปี
เดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราชขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมีจักรีเกริกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เร่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สดุดีมหาราชา สดุดีมหาราชินี ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราชขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมีจักรีเกริกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี อาองค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สดุดี มหาราชา สดุดี มหาราชินี โย ใช่โย ใช่โย ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ปีนี้ เราถือว่าเป็นปีพิเศษนะฮะสำหรับพวกเราชาวไทยนะครับ ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมายุครบ 7 รอบนะฮะ 84 พรรษา เราก็ได้จัดกิจกรรมที่เป็นพิเศษนะฮะกว่าทุกปีที่ผ่านมานะครับ ทุกปีเราก็มารวมตัวกันนะฮะเพื่อถวายพระพรนะฮะที่ WatThai แต่ว่าจำนวนคนก็อาจจะไม่ได้มากมายนะฮะเท่าที่มีในวันนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้มาจากหลายที่หลายแห่งหลายสมาคมหลายองค์กรนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นความร่วมมือกันระหว่าง ทางหน่วยราชการนะฮะคือสถานกงสุลแล้วก็ทีมไทยแลนด์นะครับแล้วก็บรรดาองค์กรของชุมชนนะครับแล้วก็ปีนี้ก็เป็นปีพิเศษที่เราได้รับความอนุเคราะห์จาก NATV นะครับ
ครับ
ที่มาถ่ายทอดนะฮะ พิธีการถวายพระพรชัยนะฮะให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปีนี้
ครับ
สถานีโทรทัศน์ NAT TV ได้ทำการถ่ายทอดสดทั่วประเทศสหรัฐอเมริกาและประเทศไทย โดยการแพร่ภาพทางสถานีโทรทัศน์ TGN และสถานีโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ในช่วงเย็นของวันที่ 5 ธันวาคม ร่วมกับการแพร่ภาพของการถวายพระพรของประเทศไทยและทั่วโลก และในโอกาสเดียวกันนี้ ภาพบรรยากาศของการถวายสักการะสดุดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากรัฐต่างๆในประเทศสหรัฐอเมริกานั้น ได้รวมภาพร่วมในการถวายความจงรักภักดี 5 ธันวามหาราช จากชาวไทยในอเมริกาเช่นกัน